กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อันถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวีเกตทะลุซุ้มนะครับหรือที่เรียกกันว่าพิมพ์ลงพุทธ นะ พระพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระยุคกลางนะครับอายุหนึ่งร้อยหกสิบกว่าปี นะเพราะแคลเซียมมันขึ้นประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เป็นพระที่แก่ปูนนะครับเนื้อเนี่ยเป็นพระแก่ปูน เป็นพระที่ใช้นะไม่ได้มีน้ำว่านไม่ได้มีทางยิ้ว อ่าในยุคสมัยก่อนนะครับ นะถ้าไม่ใช้น้ำว่านไม่ใช้ทางยิ้วใช้อะไรนะก็ใช้น้ำมนต์น้ำเนี่ย เข้าใจไหม ก็คือใช้น้ำเพื่อที่จะประสานเนื้อปูน นี่คือพระที่แก่ปูนนะครับออกไปทางปูนดิบด้วยซ้ำ สมเด็จวัดระฆังเนื้อ ผงปูนเปลือกหอยนะครับไม่ว่าพระองค์นั้น จะแก่ปูนสุกปูนดิบล้วนแต่เป็นพระที่แก่ปูนนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อหานะครับที่เป็นพระค่อนข้างแก่ปูนเลย นะพระเนื้อเดิมเป็นพระที่ลงรัก นะครับแต่รักเนี่ยกร่อนลอกล่อนไปหมดแล้ว นะเหลือเฉพาะเนื้อ เราดูอะไรได้บ้างนะครับ เนื้อโทนเนี้ยจะดูยากหน่อย นะค่อนข้างจะดูยาก นะครับเพราะว่าอะไรครับ เนื้อโทนเนี้ยเราต้องไปดูลักษณะการงอกของเปลือกผิวนะครับคือการเดินของแคลเซียมการงอกของปูนนะครับที่ระดับเปลือกผิวเนี่ยขึ้นเยอะมาก นะขึ้นเยอะแต่มันเป็นสเกลที่เล็ก นะ นอกจากเราจะดูการงอกที่เปลือกผิวแล้วเราก็ดูความหนึบแน่นความแห้งความแข็งความแกร่งการอยู่รวมกันของเนื้อปูน นะพระแท้เนี่ยนะครับ ถึงจะแก่ปูนแต่ส่วนใหญ่ไม่ตึงนะ พระจะไม่ตึงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการงอกของผิวปูนเนื้อปูนเนี่ยนะครับมันไม่ทำให้แคลเซียมเนี่ยนะ มันตึงเหมือนพระใหม่ไอ้พระปั๊มพระโรงงานนะครับที่ปั๊มกระแทกมาเนี่ยนะที่ผสมกาวผสมเคมี นะเนื้อพลาสติกอะไรต่างๆพระพวกนี้นะ ถ้าอัดปั๊มมามันจะตึงมันจะไม่มีการงอกที่เปลือกผิว นะครับหรือทำเนื้อหยาบทำเนื้อให้ดู เหมือนย่นเหมือนแห้งแต่เนื้อมันก็ไม่แน่น เพื่อนเข้าใจไหม พระแท้เนี่ยนะครับการอยู่รวมกันของเนื้อปูนความหนาแน่นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะบ่งบอกได้เลย นะ ว่า พระเนี่ยนะครับ เกิดการเกาะตัวยึดตัวเหนี่ยวนำนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะเป็นธรรมชาติหรืออัดกระแทกมาหรือผสมกาวมีเคมีอยู่ข้างใน เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์ได้หมด นะก็ตรวจสอบได้หมด การนับหนึ่งเมื่อร้อยหกสิบปีที่แล้ว นะกับพระเก๊ที่ทำเก๊มาประมาณห้าสิบปีหกสิบปี ระยะมันห่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหนาแน่นของเนื้อแคลเซียม นะครับมันก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยกับพระเก๊พระปลอม นะ ไอ้พระที่เซียนเอามาชี้ตำหนิเอามาทำลงหนังสือให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ลองไปตรวจดูดีครับว่ามันเป็นปูนเปลือกหอยหรือว่าเป็นผงพุทธคุณหรือเปล่า นะคำว่าแก่ปูนแก่มวลสาร นะถ้าแก่ปูนนี่แคลเซียมจะขึ้นเยอะ ถ้าแก่มวลสารนะครับพระอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีเนี่ย นะแคลเซียมจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ สี่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ทำไมถึงอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเขาผสม ปูนเปลือกหอยน้อย drop ลงมาไง นะผสมผงพุทธคุณนะมวลสารข้าวตอกดอกไม้และธูปเทียนอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเน้นแก่ไปทางมวลสาร พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะทำความเข้าใจดีนะ แล้วก็แก่ปูนโซนนี้คือโซนแก่ปูน นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีเกตทะลุซุ้ม เนี่ยเพื่อนดูนะที่เรียกว่าพิมพ์ลงพุทธ เห็นไหมดูซุ้ม เกตทะลุซุ้ม องค์นี้ก็เป็นพระของ เอฟ ซี ทางบ้าน นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังของแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะที่ส่งมาให้ทางช่องนำมาโปรโมทลงในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อ่าเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะได้พระแท้ในราคาที่ ไม่แพงเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วเป็นพระแท้จริงๆนะที่สามารถตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ ถ้าเราดูเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆดูหน่อยนะ ระดับเปลือกผิวเนี่ยองค์เนี้ยงอกเยอะมากนะครับนะการเดินของปูนเนี่ย ในแก่ปูนดิบเนี่ยนะครับจะมีลักษณะการงอกของผิวปูนเนื้อปูนเนี่ยนะ อันนี้เราพิจารณาในการดูกายภาพได้เลย นะครับมันเล็กมากเมื่อสเกลมันเล็กนะการงอกที่ระดับเปลือกผิวเนี่ย พูดได้ว่า เป็นระดับการงอกที่เล็กมาก นะ มันต้องดูด้วยกล้องละเอียดจริงๆ กล้องตัวนี้พอเราซูมเนี่ยนะครับมันก็ จะมองไม่เห็น พอซูมขึ้นมานะมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น เนี่ยในดูใต้ฐานตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นลักษณะการเดินการงอกของปูน นะเราเรียกการงอกที่เปลือกผิวของแคลเซียม นะในการดู พระสมเด็จเนี่ย นะครับนอกจากเราจะดูการงอกของแคลไซต์จากปูนสู่ปูนดิบแล้วนะบางองค์เนี่ยนะครับเพื่อนก็จะเนี่ยลักษณะการเกิดนะมันไม่ซ้ำกัน สมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับมันไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นการงอกที่เปลือกผิวนะการงอกที่เปลือกผิวของเนื้อผ้าเนี่ย นะมันทำปลอมไม่ได้นะครับมันทำปลอมได้ยาก เพราะว่าสเกลของปูนนะมันขึ้นเป็นก้อนเป็นผดเป็นกระจุกเป็นกระจะนะ งอกทับถมซับซ้อนกันเยอะมาก ในองค์นี้องค์จริงเนี่ยนะครับ สีสันมณะออกขาวเลย เป็นพระที่ลงรัก เนี่ยดูคราบรักเดิมๆที่มีเหลืออยู่ในมะดำๆเนี่ย ผมบอกได้ถึงว่าพระองค์นี้เคยผ่านการลงรักนะครับ พระที่แก่ปูนดิบจัดๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว ผิวรักเนื้อรักนะครับจะไม่ค่อยซึมลงไปอยู่ในเนื้อเท่าไหร่ นะเพราะมันแข็งไง นะครับมันแข็ง แล้วส่วนใหญ่พระที่ลงรักสมเด็จวัดระฆังก็จะเป็นลักษณะลงรักดำนะแดง น้ำตาลพวก กลุ่มพวกน้ำเกลี้ยงก็มีพุทราจีน นะถ้าดำเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลุ่ม อ่า แมงกานีสกำมะถัน นะครับถ้าดำแดงพวกเนี้ย เส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมในพิมพ์ใหญ่อกวีเกตลุซุ้มเนี่ยนะครับบางองค์ไม่มีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม ก็คือพระก็สร้างหลายแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่อกวีพิมพ์เนี้ยแตกอีกสิบพิมพ์ยี่สิบพิมพ์นะ นะมันแตกออกไปอีกนะครับพุทธศิลป์ใกล้เคียงกันเลยแบบเดียวกันยิ่งซุ้มเล็กซุ้มใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ มีตั้งแต่ยุค ต้นยุคกลางยุคปลาย นะฮะ ขนาดนี้จะแตกต่างกันไม่ใช่เป็นพระที่ถอดพิมพ์แต่อย่างใดนะครับเลื่อนเข้าใจไหมก็ทำหลายแม่พิมพ์อ่ะ นะก็ทำหลายแม่พิมพ์ นะผมไม่ดูด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีร่องรอยกระดานนะครับก็คือลาย รอยกดอ่ะ อ่า ให้ดูด้านหลังเห็นนะ ด้านหลังนี้จะมีร่องรอยการกดนะที่เรียกว่าหลังกระดาน เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เนื้อโทนเนี้ยนะฮะ ค่อนข้างดูยาก แต่ถ้าเราเข้าใจลักษณะการงอกของปูนนะครับมันจะดูไม่ยากเลย นะมันจะดูไม่ยาก เนี่ยในสเกลพื้นผิวเห็นไหมเราจะเห็นลักษณะการงอกของเนื้อปูนเม็ดปูนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเยอะ โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ย นะ เนี่ยให้ดูเต็มพิมพ์ วันนะออกขาวนวลสวยมากนะครับองค์เนี้ยวันนะออกขาวนวลสวยมาก เนี่ยพุทธศิลป์เต็มพิมพ์เลย นะครับ พิมพ์ลุงพุทธ องค์นี้เนื้อถึงนะนะครับองค์นี้เนื้อถึง แคลเซียมสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ สมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยก็เรียกโซนเนื้อกลาง แก่ปูน นะครับแก่ปูน ในพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เนื้อแบบนี้เราต้องมาดูอะไรเรามาดูที่เปลือกผิวเนี่ยนะครับถ้าเราส่องตะแคงดูเนี่ยเราจะเห็นการงอกของเนื้อปูนที่เป็นกระจุกกระแจะนะครับงอกทับซ้อนมันเต็มไปหมดเลยการเดินของผิวปูน นะมันก็เหมือนในกลุ่มเปลือกหอยนี่แหละเห็นไหมเปลือกหอยเนี่ยผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะจะมีลักษณะการงอก ยิ่ง ยิ่งนานยิ่งงอกยิ่งเยอะ นะในกลุ่มเปลือกหอยดิบเห็นไหมเปลือกหอยทะเล นะครับที่อยู่ตามพิพิธภัณฑ์แหล่งต่างที่เขาเก็บก็ไปดูสิครับเห็นไหมผิวมันงอกเยอะมาก เพราะว่าเปลือกหอยดิบพวกนี้มันมีคาร์บอเนตนะ ปูนที่เขาเผาเนี่ยยิ่งเป็นพระที่แก่ปูนดิบอย่างเงี้ยนะครับเบื่อนบ่งบอกให้ถึงว่าเขาไม่ได้เผาอุณหภูมิความร้อนที่สูง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเผาในอุณหภูมิปานกลางห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยองศาเนี่ย นะปูนเนี่ยมันงอกได้มันไม่ตายไง มันไม่เหมือนกลุ่มหินปูนภูเขานะครับที่เขาระเบิดเขาเผาเขาบดนะอุณหภูมิความร้อนสูง หรือปูนเปลือกหอยในยุคอุตสาหกรรมโรงงาน นะทำมาคนละรูปแบบกับยุคสมเด็จโต เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะครับกระบวนการสร้างกระบวนการผลิตของพระสมเด็จวัดระฆังนะ ความแตกต่าง องค์นี้แก่ปูนมวลสารก็มีบ้างนะเพื่อดูมวลสารก็มีบ้าง เห็นไหม เม็ดว่านชิ้นว่านอะไรต่างๆเม็ดแร่ นะครับแต่แก่ไปทางปูนนะแก่ไปทางปูนมวลสารก็น้อย นะครับเพราะเนื้อเน้นอยู่แล้วว่าแก่ปูน อ่าเดี๋ยวลงไปที่สามร้อยนะ องค์นี้นะครับ องค์นี้ท่านใดสนใจ นะเจ้าของเปิดไว้ห้าหมื่นบาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้ที่ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับเมื่อได้รับชมในช่อง YouTube นะ หรือจะทักกันมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับเพื่อน นะ แคปภาพหน้าจอนะครับแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์ นะ โทรมาสอบถามพูดคุยได้นะต่อรองราคาได้ นะ ราคาหมื่นกลาง นะครับราคาหมื่นกลาง เนี่ยเรามาดูเนื้อเห็นไหม เนื้อเนี่ย ปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับ เห็นไหม ที่เขาขึ้นแก่ปูนอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับพระเนี่ยไม่ได้ใช้ตังยิ้วนะ นะครับ พระเนี่ย เพราะไม่มีลักษณะการงอกของน้ำมันเลย เห็นไหม ไม่ได้ใช้น้ำว่านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช้น้ำมันน้ำว่านนะเขาก็ใช้น้ำ เป็นตัวประสาน น้ำเนี่ยเป็นประเภทน้ำมนต์นะเข้าใจไหมที่สมเด็จพระจารย์โตท่านปลุกเสกแล้ว เนี่ยพระที่แก่ปูนเนี่ยดูเนื้อดิครับเห็นไหม เนี่ยคือโทนเนื้อที่แก่ปูน ดิบนะ แล้วตรงเปลือกผิวอย่างเงี้ยเนี่ยนะเมื่อดูที่เปลือกผิวด้านล่างเห็นไหมเราถ้าตะแคงดูเนี่ยนะครับถ้าได้ดูองค์จริงนะ มันจะมีลักษณะการงอกของเม็ดปูนเต็มไปหมด นะไล่ตั้งแต่นี่ นะ ข้าง ใต้ซอกแขนนะตั้งแต่ตรงนี้ไล่มาเป็นพืชเลยจะมีลักษณะการงอกของเม็ดปูนเพียบ นะครับ อย่างเงี้ยมันบ่งบอกได้ถึงปูนเปลือกหอยนะถึงจะเป็นโซนดูยากแต่ถ้าเราเข้าใจเนื้อนะ ถ้าเราเข้าใจเนื้อเราเข้าใจมวลสาร นะที่แก่ปูนเนี่ยเราจะเห็นระดับการงอกของเปลือกหอยนะของผิวปูนเนี่ย ขึ้นเยอะ นะมันบ่งได้ถึงความเก่านะครับเพราะว่าพระ ห้าสิบปีหกสิบปียังไม่มีการงอกของผิวปูนนะครับ น้อยมาก นะ กว่าจะอยู่รวมกันกว่าจะเกิดความหนาแน่นนะครับ โอ้มันต้องใช้เวลาถ้าเทียบกับพระแท้มันห่างกันเป็นร้อยปีพระเก๊ นะครับมันห่างกันเป็นร้อยปี เนี่ยดูเนื้อ เนี่ยใต้ฐานมันจะมีรักนะครับจะมีคราบรัก อ่ารักดำเห็นไหมมันกร่อนไปแล้ว แล้วใต้ฐานเพื่อนดูให้ดีเห็นไหมเนี่ย เราจะเห็นการงอกของผิวปูนเห็นไหม เนี่ยขึ้นเป็นก้อนเป็นกระจะเป็นเม็ดเป็นผดๆเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่คือการเดินการไต่ของปูนนะของแคลเซียม เนี่ยในผ้าที่มีลักษณะการงอก ที่เปลือกผิว เนี่ยวันหน้าสีขาวนวลเลย เห็นไหมเราไม่เห็นชั้นน้ำมันเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำมัน นะ วาระเนี่ย ปั้นด้วยอาจจะใช้ด้วยน้ำมนต์นะครับก็เป็นน้ำเป็นความชื้นสามารถปั้นผสมปูนได้เหมือนกัน ไอ้หลุมดำๆเหล่านี้นะครับเป็นร่องรอยของมวลสารนะมวลสารที่เป็นชิ้นว่านนะครับที่มันเน่าเปื่อยไป นะ มันเกิดหลุมเกิดรู นะมันเกิดจากการใช้ว่านสด นะครับพอผ่านกาลเวลามันก็ค่อยๆย่อยสลายเน่าเปื่อยไปตามสภาพ นะมันก็เห็นร่องรอยของ อ่าหลุมรูนะ เป็นธรรมชาติ เนี่ย ดูเนื้อดูความแห้งนะดูความเหี่ยว ดูการหดตัวของพื้นผิว นะกายภาพเหล่านี้เราดูองค์ประกอบได้นะครับเมื่อในการพิจารณาพระแท้ องค์นี้ซุ้มจะสะบัดเล็กน้อยเมื่อดูให้ดีนะเห็นไหมอ่าพระเกศนะพระเกศ ทะลุซุ้มออกไปเนี่ย พระเกศทะลุซุ้มนะครับ บางคนก็จะเน้นเส้นบังคับพิมพ์สำหรับผมนะครับเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสาระอะไร นะ เพราะว่าพิมพ์ทรงมันทำเก๊ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเนื้อ นะคือเนื้อปูนผิวพระ ดูดิครับไม่มีช่องว่างให้เห็นเลยนะความแน่น การอยู่รวมกันของผิวปูนเนื้อปูน อย่างนี้เก่านะครับเมื่อไม่ใช่ไม่เก่านะนะครับ เนี่ยใครมีแบบนี้นะแท้นะครับพระเนี่ย เขาเรียกว่าพระที่แก่ปูน นะครับในเก้าพิมพ์สองเนื้อเนี่ยเนี่ยคือเนื้อแก่ปูน นะเนื้อที่แก่ปูน ผสมปูนเยอะเลยแหละองค์เนี้ยนะครับ เนี่ยผมให้ดูโทนเนื้อกว้างๆ พระที่แก่ปูนนะครับหรือผสมปูนดิบเยอะเนี่ยนะ ถ้าปั้นไม่ดีเนี่ยเนื้อเห็นไหมเราจะเห็นร่องรอยปลีก นะครับแตกลานเนี่ยเยอะนะพระที่แก่ปูนทำไม เพราะว่าปูนดิบเนี่ยนะครับเมื่อนะถ้าเป็นพระที่แก่ปูนดิบเนี่ย ปูนดิบเนี่ยนะครับมันละลายน้ำได้ยาก มันไม่เหมือนปูนสุกนะปูนที่เผา จนเปลือกมันขาวสุกนวลเนี่ยนะครับแล้วนำไปบดตำเนี่ยพวกนี้จะยึดเกาะนะครับเมื่อเจอความชื้นเนี่ยนะมันจะทำละลายได้ดี มันไม่เหมือนกับเปลือกหอยดิบอ่ะเพื่อนลองดูนะเราบดเปลือกหอยดิบที่เป็นแข็งมากอ่ะ นะ แล้วไปผสมกับน้ำเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเกาะตัวไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปั้นผสมนวดไม่ดีเนี่ยนะ เนื้อมันเวลาทำพับปุ๊บเนี่ยพอนำไปตากผึ่งลมเนี่ยนะมันก็จะมีรอยรอยปีลานให้เห็น นะครับแต่รอยปีลานเหล่านั้นถามว่า มันแตกหน้าเยอะไม่ไหมนะครับร้อยกว่าปีนะครับมันก็จะงอกเข้าหากันยึดเกาะกันแต่ผู้จะเห็นร่องรอยนะร่องรอยเช่นเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นี่นี่นี่เหมือนซุ้มอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเหมือนตรงเนี้ยบางองค์เนี่ยนะครับมันก็จะลานทั้งองค์ที่เรียกว่าแตกลายงานอันนี้มันเกิดขึ้นตอนที่ทำพระมาแล้ว นะมันเกิดขึ้นตอนที่ทำพระนะครับ การผสมการนวดการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่จะทำให้เนื้อพระเนี่ยออกมาหนึบนุ่มสวยงามเข้ากันได้ดีมันอยู่ที่ขั้นตอนการทำนะอยู่ที่ขั้นตอนการทำ นะครับไม่ใช่ว่าผ่านการเวลามา ร้อยปีร้อยยี่สิบปีแล้วมันจะปลีลานไม่ใช่นะครับไม่ใช่คุณสมบัติของแคลเซียมนะ คุณสมบัติของแคลเซียมปูนเปลือกหอยนี่ยิ่งเก่ายิ่งเกาะยิ่งแน่นนะ นะครับ คนละเรื่องเลยนะ เนี่ยรอยปีลานเหล่านี้นะครับเนี่ยร่องรอยเหล่านี้มันเกิดตอนที่เขาทำพระมาแล้วนะ เกิดขึ้นตั้งต้นตั้งแต่ก็เริ่มทำพระมาแล้ว มวลสารนะเป็นพระที่แก่ปูนนะครับองค์นี้ก็มีมวลสาร รองปะปลายนะครับ มาดูด้านหลัง เนี่ยใครชอบวรรณะสีขาวนะนี่เนื้อขาวนวลเลยเพื่อดูนะ เนื้อขาวหนึกนุ่มนะมวลสารนี่ก็มิดแร่เม็ดอะไรต่างๆก็ นะมีให้เห็นบ้างล่ะ นะครับมีให้เห็นบ้าง เนี่ยพวกไฟดำ เห็นไหม นี่พวกไฟดำ นะก็มีให้เห็นเนี่ยเป็นก้อนๆเหล็กน้ำพี เนี่ยหลุมร่องรอยรอยยุบนะร่องรอยที่ชิ้นว่านมันหดตัวมันเน่าเปื่อย เห็นไหมเนี่ย ลักษณะของชิ้นว่านที่เขาผสมลงไปเห็นไหมมันแห้งมันเน่าเปื่อยมันย่อยสลายมันก็เกิดการยุบตัวนะ ต่อไปปูนมันก็จะงอกงอกเกาะเข้ากันมันจะปิดไปเองนะแต่มันก็ต้องใช้กระบวนการเวลา นะต้องใช้กระบวนการเวลา นะครับ กว่าจะเกิดกายภาพเหล่านี้เพราะว่ามันก็มีรอยชิ้นว่านเห็นไหม ที่เหลืออยู่นะมันไม่ได้เน่าไปทั้งหมดแต่มันแห้งลงยุบลงเห็นไหม นี่อยู่ในโซนพระที่แก่ปูนนะครับแก่ปูน ของวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์วัดระฆังแน่นอน นะ เมื่อก่อนเนื้อแบบนี้นะครับนะเซียน ไอคนที่ศึกษาตามเซียนตามหนังสือพระนะครับตีนั่นเก๊หมด นะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนี้เขาไปตรวจหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเนื้อที่แก่ปูนอย่างเงี้ยนะ เท่าที่ตรวจพบเจอมาเนี่ยนะครับ อยู่ในยุคต้นๆเลยนะนะครับ อยู่ในยุคต้นๆเลย ดูของอาจารย์เสาเห็นไหมพิมพ์พระประธาน อันนั้นคือแคลเซียมนะครับขึ้นไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยุคต้นๆเลย เห็นไหมครับเนื้อแก่ปูนเหมือนกัน การปรับปรุงการทำการสร้างนะ จากยุคแรกๆนะที่ใช้ปูนมวลสารเป็นหลักพระวัดระฆังเขาไม่ได้สร้างแค่ครั้งเดียวนะ เห็นไหมทำไมเราถึงพบเจอว่าแคลเซียมมีตั้งแต่สามสิบสอง เปอร์เซ็นต์ สามสิบขึ้นนะครับจนไปถึงอ่าสามสิบห้า สี่สิบสองนะจนไปถึง สี่สิบกว่าห้าสิบกว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเนี่ยนะเขาสร้างในยุคสมเด็จโตเนี่ย มันมีตั้งสามยุคนะครับ แต่ละปีงานบุญงานกุศลอะไรต่างๆเขาสร้างแต่ละวาระเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สร้างแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบเลย นะเหมือนที่เซียนอุปโลกอันนั้นโกหกนะ นะครับโกหก ไปอ่านดูหนังสือของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับที่ท่านออกมานะเรียบเรียงประวัติการทำพระสมเด็จนะ สายวังสายวัดนะ วังหน้าวังหลังเนี่ยเนี่ยข้อมูลประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยนะครับ ที่เซียนไม่เคยหยิบยกมาพูดเพราะเซียนเอาแต่เรื่องเล่าไงผู้เฒ่าผู้แก่อากกอาเกกแม่งขายพระเก๊พระปลอมขายตำหนิกันนะครับแต่ไม่ไปสืบค้นประวัติการสร้างการผลิตว่าในยุคแต่ละยุคนะครับเขาสร้างเนี่ยนะ ไม่ได้จำนวนน้อยๆนะครับ นะ เนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะครับลองไปสืบค้นแล้วลองไปอ่านดูนะที่ท่านเรียบเรียงเอาไว้เนี่ยดีมาก นะเรียบเรียงไว้ดีมากนะครับและเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ทั้งหมด นะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันตรวจวัตถุนั้นได้ไง นะวังหน้าวังหลังวัดพระแก้ววัดระฆังเนี่ยเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบวัตถุนั้นได้หมด เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่เขาเรียบเรียงอ้างอิงเนี่ยมันถูกต้องตามประวัติศาสตร์เพราะวัตถุมันเก่าจริง นะวัตถุเหล่านี้เก่าจริง ไม่ได้กล่าวกัน เฉพาะที่บอกว่าเซียนบอกเซียนพูดนะอุปโลกนะครับไอ้พวกเซียนเชื่อถือไม่ได้ เนี่ยผงเหลือง นะมีผงเหลืองด้วย เห็นไหมซึ่งในพระของเซียนไม่มีผงเหลืองนะแปลกนะ ไม่มีอ่าผงเขียว ก็เขาไปเน้นอะไรครับ ผู้เฒ่าผู้แก่อากกอาเกก นะครับมันไปเน้นแต่ไอ้ดินกำแพง นะไอ้กำแพง ไปเน้นแต่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงก็มีเยอะไม่ได้นะครับสายเซียนเนี่ยฮะ ต้องมีหนึ่งเม็ดสองเม็ดนะ พวกนี้นะครับมัน ไม่รู้จะว่ายังไงมันขึ้นอยู่กับ นะพวกเราเองที่ศึกษาและเก็บสะสมนะ ว่าเราจะใช้แนวทางไหนในการศึกษาและเก็บสะสมวัตถุเหล่านี้นะครับไว้ให้ลูกให้หลานภายภาคหน้า นะครับจะได้เป็นทรัพย์สมบัติ นะเพราะว่าเป็นวัตถุโบราณนะพระที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยเกินหนึ่งร้อยปีนะครับเป็นวัตถุโบราณจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับไม่ว่าพิมพ์ไหน นะเข้าชุดเบญจได้หมด พิมพ์ใหญ่อกวีพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเกศทะลุซุ้มเห็นไหมพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะ เจดีเส้นได้ฐานแซมเกศบัวตูมปกโพเนี่ย นะทุกพิมพ์นะครับ ล้วนแต่แตกย่อยไปอีกนะหลายสิบพิมพ์ เข้าใจไหม แตกย่อยไปอีกนะครับ ไอ้ที่เซียนบอกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานมีหนึ่งสองสามสี่โกหกทั้งเพ นะ โกหกทั้งเพ คือการพูดแบบนี้คือการจำกัดพระให้แคบลงนะให้เหลือน้อยอ่ะนะครับ พอเหลือน้อยเนี่ยก็จะอุปโลกว่าของแท้อยู่ที่เซียนทั้งนั้นนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยพระเก๊พระปอบ นะ เดี๋ยวนี้มึงลองไปใช้หลักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบดูสิครับ นะของชาวบ้านมีแต่ของแท้ ของเซียนแม่งมีแต่ของเก๊ไง เห็นไหม มันถึงไม่กล้าใช้วิทยาศาสตร์ไม่กล้าขึ้นกล้องด้วยซ้ำนะ เนี่ยถ้าขึ้นกล้องเนี่ยนะครับเราจะรู้เลย นะ สัดส่วนของปูนเป็นยังไงแก่ปูนแก่มวลสารปูนสุกปูนดิบ นะสีสันมันน่ามาจากน้ำมันน้ำว่าน นะหรือมาจากสีเคมีอะไรมันเห็นได้ง่ายหมดอ่ะ เข้าใจไหมพวกเซียนมันก็เลยแยบไง ใช้กล้องใช้ไม้จิ้มฟันนะครับนั่งชี้ตำหนิคมๆตรงนั้นตรงนี้ นะ คือการอุปโลก องค์นี้นะครับอกวีเนี่ยนะจะมีอกล่องนิดนึงนะครับ มีอกวีมีร่องแล้วก็ไม่มีร่อง นะพิมพ์ใหญ่ลุงพุทธเนี่ย แล้วก็จะมีติ่งหูทางด้านซ้ายนะตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเล็กน้อยมา ข้างเดียว ก็เหมือนกับพิมพ์ใหญ่กระบอกเห็นไหมจะมีใบหูทางด้านซ้าย นะ ล้อพิมพ์กันมาแบบนี้ นะครับ นี่คือพระแก่ปูน จำเนื้อจำ ลักษณะกายภาพเอาไว้นะ เผื่อมีโอกาสพบเจอนะลักษณะเนื้อหาแบบนี้ เก็บได้นะครับเดือนนะนำมาเข้าชุดเบญจภาคีได้ และเป็นพิมพ์หลักด้วยนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์นิยม นะพิมพ์ลุงพุทธเนี่ยมีหลายแม่พิมพ์นะมีหลายแม่พิมพ์ พระยุคกลางนะครับพิมพ์ลุงพุทธเนี่ย ขนาด นะ หนาใหญ่ตามปกติ แล้วพิมพ์ที่แก่มวลสารนะลงรักดำแดงเนี่ยนะครับพวกเนื้อเขียวก้านมะลิเนี่ยนั่นก็คือ พิมพ์อกใหญ่อกวีเนี่ยเล็กลงมาอีกนะครับก็มี เพราะฉะนั้นล้วนแต่เป็นพระแท้ นะที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตทั้งนั้น เราก็อาราธนาบูชาขึ้นคอได้นะครับนำมาเข้าชุดเบญจภาคีได้นะ ก็ซุ้มกอผงสุพรรณนางพญา นะ เจอแบบนี้อย่าไปทิ้งนะ นี่คือพระแท้ นะครับที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตเลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะแล้วก็ศึกษาดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หกวี เกศทะลุซุ้มนะครับของ เอฟ ซี ทางบ้าน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ